ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ของ HunterZ นะครับ HunterZ เนี่ยจะเป็นแนวของ The Crown นะครับ เป็นแบบปั๊มยา สอง ช่องนะครับ medkit นะ ปั๊มยาแบบ ห้า วิเลยนะครับ ไม่ใช่แบบปั๊มยาไวๆนะ ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ที่ผมกำลังนั่งรีวิวอยู่เนี่ย คือตอนแรกอะ่ะผมรีวิวกล่อง แล้วผมมาลืมรีวิวโปรโมชั่นอ่ะเราดูกล่องคร่าวๆไปก่อนเห็นไหม กล่องนะครับก็จะสุ่มได้พวกของแบบอ่ะถ้าไม่เท่าโปรโมชั่นนะ ผมก็เลยไม่ได้เปิดให้ดูนะ ผมพากทับแบบผมจะมารีวิวโปรโมชั่นให้ดูนะครับอ่ะโปรโมชั่นหลักของเรานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ผมจะรีวิวคร่าวๆนะสำหรับรูปภาพหลักนะครับ ก็ได้กล่อง ห้าสิบ กล่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เติม หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ได้กล่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็สูงสุดเนี่ยจะเป็นกล่อง สามร้อย นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูด้วย แต่ไม่รู้อาจจะรูปอาจจะทับกันนิดหน่อยนะครับแต่มันก็ไม่ได้มีอะไรสำหรับการเปิดกล่องนะครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวละครนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเล่นตัว สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ เอ็ม นะครับ ก็จะมีอยู่สองตัวแหละ วิ่งต่างกัน สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ผมเล่นอาจจะเป็นตัวคานิกิ ยี่สิบสี่ เอ็ม เห็นไหม โอเค ประมาณนี้ กิจกรรมมาเป็นแคนนะครับ ก็จะได้ของตามนี้เลยเนาะ ของแบบพวกเริ่มต้นนะเป็น โอ จี ซี เป็นพวกกล่องอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ตัวละครดีว่านะครับ ประมาณนี้ ส่วนของฟาร์มอะไรพวกนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับ เต็มไปหมดเลยนะกิจกรรมกระปุกหมูเป็น wallet นะครับ เอาไปแลก เอาไปได้ จี ซี อะไรพวกนี้นะครับ นี่ แล้วก็จะมีตู้เดิมพันนะครับ จี ซี ผู้ชนะนะครับจะถูกหัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม ใครที่แบบสายเดิมพัน เอ้ย สวัสดี สายเดิมพันอะไรอย่างนี้ก็มาเดิมพันกันได้นะครับ จี ซี ของเซิร์ฟเวอร์นี้ก็มีประโยชน์มากๆนะครับ เพราะว่าสามารถต้อง เอ้ย ไม่ต้องสามารถดิ คือต้องเอาไปกดโล่นะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะ โล่สีนะครับ จำเป็นมากๆ แล้วก็กิจกรรมแชร์กลุ่มนะครับ ก็เอ่อ คล้ายๆกับกิจกรรมมาเป็นแคนนะครับ ก็จะได้ไปนะครับผม ประมาณนี้ โอเค ก็การเปิดกล่องอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องดูหรอกเนาะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรเปิดได้แค่อ่ะ เจ็ดห้าแปดศูนย์ นะมากสุดก็แปดเจ็ดอ่ะ แค่นี้นะครับ ไม่ได้เยอะเลยนะ เอาวันนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปนะครับ ว่าเราจะรันทดกันแค่ไหน ไม่ใช่รันทดจริง ถ้าไม่มีพี่เนคลิปนี้นะผมบอกเลยแบบไม่ผ่านแน่นอนอะยังไงก็ต้องอัดใหม่อะโอเคไป
One hour later.
เราเล่นสามร้อยกัน เด็กๆ วิ่งหาเด็กๆก่อนแล้วกัน <laughs> อุ้ยวิ่งเต็มเลย เต็มเลยหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ ตู้ละ ตั้งตู้แถวนี้ก็ได้นะครับ หมดวิ่งหมดเร็วเร็วมาก น้องต้องกินนะน้อง
ใช่ไหม
โอ้บวกกันตรงนู้นเต็มเลย
ปืนตรงว่ะเฮีย
แหละ อุ้ยตัดเอาไปหนึ่ง
แตกเหรอ
ไม่ไม่ไม่เฮ้ยหัวเดียวอ๋อตายเรียบร้อยต้องขี่ไปดิ เฮ้ยเราต้องไปช่วยธันวาปะ
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วใต้ตึกมาแล้ว
มาไหน ไหนไหน ไก่หรือเปล่า นี่เปิดเสียงดังนะเอาเราไปช่วยนี่หน่อย
เปิดดัง
หัวเดียวไม่ตายเมฆแปดสองอ่ะ
ผมงงกับเซตอยู่แป๊บนึง
ไม่เอาตู้ไปเหรอ
ปืนพี่อ่ะ เออว่ะ
ตู้ผมอยู่ข้างบนวะ
ไปดิ โอ้ปืนกากเลยเฮ้ยฮะเดี๋ยวนะ เมฆ
ฮะเออ เดี๋ยวนะ
<laughs> ตู้พิเศษเหรอ <laughs> นี่ตู้พิเศษครับทุกคน
อ่าดีดิเนี่ย
อ่ะสวยดิ
คือเข้าคลังเลย อ้าว
ไอ้ที่ตู้พิเศษมาดิ เดี๋ยวตู้พิเศษกูหน่อย <laughs> ไปตู้พิเศษ
แล้วหัวหนึ่งตัวหนึ่งตายไหมเนี่ย
อะไรนะไปดูดิลองดู แต่พื้นที่หนเดียวไม่ตายเฮ้ยปืนใหญ่อยู่นะ ว่าไหวไหมน้อง
มานี่มานี่มานี่เฮียมันเยอะกว่านะมันเยอะแบบเยอะมากอะ ไอ้เป็นไงน้อง
ผมหาปืนอยู่ damage สามแปดศูนย์มัน
ตั้งดิ กาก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 
แรงปะวะ
มารวมไหมล่ะสามแปดศูนย์อะ
damage เท่าไหร่ถึง มันเป็น เอ ดับ
ไม่ถ้าถ้าปืนช้าสามแปดศูนย์คือกากต้องต้องสี่สี่ร้อยขึ้นเมฆหน้าพี่
ต้องเทขึ้น
แล้ว วี เอส สองห้าศูนย์ดีไหม
ไปเลยนะพี่เล่นอยู่สองตัวป่ะ พี่ตั้งตัวแล้วนะ นี่ช่วยผู้พี่ได้ปะ ยิงหลังได้ปะ กูเปลี่ยนเซตแม่งเฮ้ยโนก็ศูนย์ด้วย ยิงหลังได้ปะน้อง เอาไปหนึ่งเม็ด สวยยิงได้ใช่ปะสวยสวย ถ้าเรามีตัวหนึ่ง
โน่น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 
ตัว ไม่เดียวไม่เดียว
หัวแตกแตก
หัวแตก อุ้ยแปดสอง เอ้าดับเลย ไป
ยิงอะไรนานจัง
เฮ้ยหลังเข้า
ไปถอนตัวไป
เฮ้ยแปดสอง
ต้องหาแคมป์นะ
เฮ้ยไม่โดน ไง เก็บหมดนะครับ
ต้องหาแคมป์นะ
ไป ไปดิ เอาเก็บก่อนนะ
วิ่งหมดไอ้เหี้ย
แปดสองนะครับเขาเล่นกันแปดสองแปดสองมาเลย ท่านี้ทิ้งไปเลย
มาเก็ตก็ได้
พวกพี่เป็นไงนะแปดห้า
ตั้งแต่ตั้งอะไรเขาอยู่นี่กันหมดแล้วเฮีย
อะไร เฮ้ยหน้าพี่ตัวหนึ่ง เพื่อนไหนได้ปะ แต่หนึ่ง
ไหวอยู่ใช่ไหม
ไปเยอะ ไม่เดียว จะตายแม็กหมดเร็วจัด สวยน้อง สวยมาก
แตกแตกแตก ตัว
สวย สวยรุ่นใหญ่จัดสวย
อ๋อแปดสองเราไปเลยก่อนนะ
ได้ได้ได้
ปืน วี เอส สองห้าศูนย์อะ
อ๋อสูงกากอะดิ หมดหมดยังวะ
ไม่มีมันไม่มีปืนอื่นแล้วอะ
สวย
มันเหลือปืนเม็ดเดียวอะ
อ๋อปืนไม่เดียวเหรอเดี๋ยวพี่ให้ไปเนี่ย หัวไปไหนวะไอ้ชิ้นนี่เก็บหัวไป
โอ้ยเฮียไปไงวะเนี่ยข้างบนมี
จะตาย อยู่ด้วยกันไหมปะ
ไม่อยากพูดเยอะนะ อยู่ไหนกันอะ เด็กไทยพี่เหรอ
กัญชาแตก เด็กไทยพี่เองเอ่อเฮ้ยหน้าพี่
โอ้เฮียกูโดน
แตกกัญชาแตกหนึ่ง
สองตัวเลย แตกหนึ่ง
โอ้แปดเจ็ดเลยนะครับกัญชา
กูโดนโหลพี่อาร์ตยิงหน่อยมันเดี๋ยวจะลอง
เดี๋ยวจะลองไปไหน ไหนวะลิตลอง
เอาไว้ไวเลย
อ๋อแตกแม็ก
แต่
มีมีอีกปะ
มีมี
ไอ้กัญชาไปไหนหรอวะ
หมดละ หมด
เอ้ยแน่อยู่ไม่ไม่มาไอ้นี่นี่เอ่อเอ่อ ชื่ออะไรนะ ไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ยมาร์เก็ตอะ
อะไร แป๊บนึง
มาด่วนเลยมาด่วนเลย มันจะดิสปะวะ โอ้หายไปละ
กูตายหายแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ตู้เองเหรอเก็บให้หน่อย เล่นอะไรก็ได้นะ
เป็นไร
นี่ให้ธันวาเล่นดิ
ใส่ละไอ้เล่นอะไรอ่ะ
ให้ให้ธันวาเล่นดิ
อันนี้ไม่ใช่อันหวา
เอาเหรอ เดี๋ยวปะ
อันนี้พี่เน
แล้วก็ไม่พูดอะไรเลยนะ ยังไง
คือจะเห็นเด็กดีอีกตัวเนี่ยแต่ว่าพี่เนมมันจะเป็นเลยพี่
บ้าน
เออมีแต่
ไปตามแกไป
สองเป็นหนึ่งหมดเลย
หัว เอาไอ้เหี้ยโปรเทค เอาตัวนี้ก่อนได้ เอาเรียบร้อยดิหนีดิรออะไรอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยล่วงเลย หนีอะไรอะเล่นดิ โอ้ข้างบนยิงกูอีก
ก็บอกแล้วให้หนีมา มันเล่นยากนะครับต้อง
มุมมันเยอะ
ต้องต้องเล่นไกลๆหน่อย
ปืนแม่งอย่างเลงอ่ะ
คือสามร้อยไอโกง
จริง
เราต้องเล่นนี่แหละครับ
ไอ้ไอ้ทำอะไรวะไม่ลงแล้วที
ไม่มีเซตอะดิ
อะไรเปิดตู้เปิดไปไม่มีเซตได้ไง
อันนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มีแต่ได้ของกากอะดิ
เซตอะไร
มีแต่พวกหกห้าเจ็ดห้าแปดสองมีแต่ตัว
ผมว่าเราน่าจะตายนะครับตรงนี้
แล้วก็ได้หัวเก้าศูนย์มาสามอ่ะ
ก็ลงแปดสองไง
แปดสองไม่มีปืนอ่ะ
แต่สองก็เล่นได้ เป็นอะไรก็ได้
ก็ใส่ปืนอื่นก็ได้ปืนอะไรก็ได้
ไปหนึ่งแปดสองไม่มีหัวด้วยไอ้เหี้ยมีแต่ตัว
อะไรก็ได้แปดศูนย์เจ็ดห้าเอามาเถอะน้อง
ก็หัวหัวอะไรก็ได้เจ็ดอะไรก็ได้เออเอามาเหอะ
โอเค
<laughs> ยิงได้เหมือนกันนะได้เหมือนกันนะ พี่อยู่ market นะ รออยู่
วีเอส damage สองร้อยห้าสิบก็เอามาเหอะ กูยังเอามาเลย
ยิงตายนะบอกให้หัวหัวสองตายเลย
ยิงตายหัวสองตายเหมือนกันน่ะหัวสองตัวหัวหนึ่งตัวสองอ่ะ โดนอยู่เหรอ
ไม่ไม่พี่อยู่ market อ้าวเองทิ้งปืนสามร้อยไปปะเมฆ
เล่นไงวะ ใครทิ้งไม่ได้ทิ้ง นี่เอามา กูเล่นเลย ใครมาวะ
เฮ้ย
เติ้ลเหรอ
แตกออกกูไม่ได้ยิงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเพิ่งพูดนะ
กัญชาเมฆ
ทำคลิปอยู่ ไหน
ในรถในรถเห็นปะยิงดิระวังตายนะ เฮ้ยระวังโดนยิง
โอ้โอ้โอ้เหี้ย
เข้าเข้าเข้ามาเมฆ
ถอยไหมถอยถอยถอยเล่นไหนเล่นไหนเล่นไหนอุ้ยเหี้ยอุ้ยมืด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 
คนละที่เลย ยิงก่อนมันเข้ามาสักเม็ดหนึ่งอะแล้วก็ดัน ตัวตัวหนึ่ง โอ้โหเมฆพ่อมึงอะ
โอ้ กูยังเยอะอะ
แตกหนึ่ง แตกสอง โอ้ยตั้งโลไม่ติดไอสัตว์ติดติดศพนะครับ
สวย
โอ้เมียนผมได้แล้วผมบอกเลย เนี่ยเกิดด้วยกันด้วยไอสัตว์มา
เล่นไหนอะ
เข้าเข้านี่เลยเข้าตำรวจเลย
ไม่เข้าบ้าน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 ไหนเนี่ย
เข้าตำเข้าตำรวจเข้าตำรวจเข้าตำรวจ
โอ้โหอย่างไกลอะบอกเลย โอ้ก็ตัวหกห้ามากูถามจริงเหอะกูเก็บมาได้ไงเนี่ย
อยู่ไหนวะ
ความอัปยศ
เพื่อนโดน
ตัวตัว
อ้าวให้โดนเหรอ ลองโดนสวนนะน้อง
ไม่ตาย เข้าบ้านไปแล้ว
คุณวิ่งกันนะครับ ตายห่า
เออมาลืม
ท่านว่าไปไหนเนี่ย แล้วบอกลงแล้ว
เนี่ยผมก็ลงกับพี่เนี่ย
เอ้า สรุปเองเหรอได้แล้วโอ้ กูงงชื่อว่ะ
ไม่มันเด็กดีมันเด็กมันเด็กดีนี่มันเด็กดีอีอีสามตัวอ่า
โอเค
อันเด็กดีสองตัว
อ๋อโอ้แล้วตั้งชื่อเหมือนกันได้เป๊ะ เป๊ะ
ไปเลยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
อันนั้นแปดอันนั้นแปดแปดหก ไม่ใช่นี่นะไม่ใช่นู่นแปดหกนู่นน่ะ
อันนี้แปดศูนย์ อันอันนี้อันนี้หัวแปดศูนย์อันนี้หัวแปดศูนย์
ปล่อยไปปล่อยไปนะเรานู่นดีกว่าบัตเตอร์ไฟอ่ะ
ปืนมีแสงปะวะปืนพี่อาร์ตอะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีอะไรล่ะ
ใช่เหรอเอ้ยปืนนี้ด้วยอยากได้เอ้ยเอ็งเอ็งเอ็งโผล่ดิน้องเอ็งโผล่ดิแต่อย่าตายนะ โผล่ดิ
หลังมาหลังมา
อันนั้นแหละนั่นแหละ
ตัวหนึ่งโอ้โหยิงหัวกูเม็ดเดียว
มันจะยิงหลัง หัวหัวสอง
โอ้เม็ดเดียวเหมือนกัน
โอ้หลังเข้าอีกไอ้ เฮ้ย มาครับผมว่าเราต้องเล่นเซตใหญ่กันเลยนะไม่งั้น เซตเล็กมัน มันนั่นแหละอย่างที่เห็นกันนะครับ
อืม
คือมันต้องเน้นเยอะนะผมยิงเท่าไหร่มันก็ไม่หมดนะครับ เอ้ยเดี๋ยวพี่นำให้ก่อนเองเองเองแอบไว้ก่อนนะรอ standby นะ
ดาดฟ้าเลยเหรอ
ใช่ฮะรอ standby นะ
ตั้งตัวแป๊บนึง
อย่าเพิ่งโผล่นะ
หาจุดตั้งตัว ไม่มีที่ให้ตั้ง เอาตั้งละ
เฮ้ยมาโดดหาพี่
ไอ
เอ้ยพี่โดดไปพี่โดดไป อ่ะมาตามปะเอ้า
เออ
เอาไอ้เหี้ย
มามาลงมาลงมาชั้นสี่ชั้นสี่
ห้าร้อยแตก
มีพระรามอยู่พระรามเจ็บ
หมดสอง
สาม
ก็มืด
ตัวหนึ่ง
สามสาม
เออโดดโดดมานะโดดมาโดดมาโดดมาสอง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 
บทสองบทสอง
สองมีห้าร้อยห้าร้อยเจ็บ ห้าร้อยตกหนึ่งปล่อยมัน
บนพระพระรามหลัง
ไอ้พระรามตกหนึ่ง พระรามตกหนึ่งหัวตัว
เอาปะ เอาเดี๋ยวดิไปดิไปดิ
ไม่ต้องโดดไปนะ
ไปดิไอ้
หัวหัวหัว
ไอ้ หัวพระรามแตก
พระรามสองตัว
ตัว หัวสองเอาเอาดักดิดักดิ
เออขึ้นได้แดงขึ้นได้แดงขึ้นได้แดง ขึ้นได้แดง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 เร็ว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 
เอาไม่ดักเหรอ
พระรามสองตัวเหี้ย ใครไปลองวะยิงให้อยู่ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ตู้อยู่ชั้นสี่ ถอยไม่ทันแล้ว
ไม่เป็นไรไม่ถอดหรอกขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย จะตายนะ
มีคนไม่รอดแน่ๆ
เอ๊ะดักได้นะ
แตกหนึ่ง
เนี่ย ดักดักหัว
ตัว เฮ้ยกูจะตาย
พี่ตาย พี่ตายอะโอ้โดดตกลงมาตายเฮีย
ฮะ
what the fuck รับหน่อยได้ไหม
ไอ้
เมฆรับหน่อยพระรามสามตัว
เราขึ้นมาได้เลย ผมอยู่ข้างบน
ด้านไหน
อืม
ห้าใช่ปะอ่ะวิ่งอยู่โดดมาได้นะ
อืม
รับแกได้ มาละ วิ่งอยู่วิ่งอยู่ โดดไปละ โอ้พระรามสามตัว
มา
โอเค
สองตัวเลย
ช่วยอยู่ แตกแตกพระรามแตก ปืนหายวะ ไม่เก็บปืนให้หน่อยชั้นสองโดดมาได้นะ
มันยังไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่างยิงอยู่
อ่าถ้าพี่พี่อยู่ชั้นหนึ่งพี่อยู่ชั้นหนึ่ง สวย ตายหมดปะ
หมด
สวยมีปืนพระรามปะชั้นสอง
เออ ไม่เห็นนะ
พี่พี่พี่เนยครับได้ปืนกับหัวไหมพี่ ได้ไหมเมก
ไม่ได้ เอาเขาให้อันนี้ว่ะเอา
ได้ปืนกับหัวไหมพี่
เมื่อกี้ผมเห็นข้างล่างมีตัวมีตัวหนึ่งนะ
ใช่เหรอ
น่าอยู่ชั้นสามมั้งเมกหัวปืน พี่ดูชั้นสี่เองดูชั้นสามเลย นี่ไงหัวได้ละ ขัดปืน
กูยิงไม่โดนเลย
ขัดปืนไม่ขัดปืนหาดิ ตามตาม
ไม่ตายชั้นไหนอะเดี๋ยวผมช่วยหา
ไม่รู้ว่ะ
เออ ไม่มีนะ
ปืนหาย
มันตายชั้นไหน
เอ่อชั้นสี่มั้ง ไม่มีนะครับปืนหายไปไหนวะ
สี่หน้าตึก
สามหรือสี่นี่แหละ ปืนหาย พี่เนยไม่ปืนนะพี่ เฮ้ยขอบครับสวยสวย โอเคได้คืนแล้วนะครับจากเลือดตกตาย ช่วยยิงกับรุ่นใหญ่นะครับแตก ยิงได้แล้วปะ เดี๋ยวเขายิงหมดเลย
ไม่ได้ไม่ได้ยิงยิงเขายิงคนเดียวเลย
<laughs> เอาว่ะ
กูยิงทุกเม็ดเลย
เขาน่าจะไม่ลงแล้วนะครับถ้าลงก็ เดี๋ยวตัดไปตอนลงแล้วกันเนาะไป เฮ้ยพระรามเมฆหน้าพี่ ชั้นห้า
งั้น
ห้าสองตัว ตัวไหนดิ
ขึ้น มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาใช้วะ ยิงอยู่ แตกพระรามแตก
ไอ้เหี้ย ตัวนึงเจ็บละทุกเม็ดเลย
สวยว้าได้คืนอีกแล้ว
มาอาร์ตเดอะฮับมาไหมเนี่ย
เป็นฟินแป๊บนึงอาทำคลิปอยู่
โอเค
นี่ก็ได้คืนเป็นฟินได้ตู้อีกโอ้โห
ขอครับขอครับขอครับพระรามอ่ะขอครับเอามาเลย
ใครยิงแตกพี่เขายิงแตกนี่
ที่ยิงเตกไม่รู้ครับเอามาเลยครับ
อุ้ย แล้วมีดอย่างรัว
ขอพระรามขอพระรามขอพระรามครับ เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วครับ
ฟินจัด
ผมเชิดเอง
เฮ้ยมาเต็มเลย
พระรามมาดิ
อะไรอ๋อขอพี่เหรอ
ใช่
เอ้า
ก็เดี๋ยวจะไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาเดี๋ยวไป
อ่ะเก็บเก็บในตู้ได้เก็บตู้ได้อ่ะ เจอกันวัยรุ่นเก้าหกตึงๆเอ้ยห้าเก้าห้านี่หว่า
อ๋อมันตั้งตู้แบบแบบโล่ไม่ได้
ใช่ก็อเมซอนไงพี่
ครับมารันยาวๆนะครับมันน่าจะพาพวกมาละกูคิดว่ากูจะตายแล้วมากันช้าจัดเลยเฮียแต่ละคน
โอ้กูมืดอ่ะ
ยังไม่เห็นเลย เห็นแล้วแต่ยังโดดมาช่วยทันงั้นพี่เป็นศพละ
มืดแบบกูกูนั่งปั๊มเลยนั่งนิ่งๆปั๊มเลยเอาเลย
<laughs>
ดีเลยช้าเกิน
อยากคือมอบเลยอะ
มอบเลยกูมอบเลยอ่ะมันต้องยิงตั้งโล่ยิงตั้งโล่แนวเนี้ยไม่เห็นมีใครลงมาเลย
รอรอห้าทีไม่มาไปละ
หัวกี่เม็ดตายอ่ะเนี่ยสองวะหัวสอง
สามปะ
โอสามโอสามตัวหนึ่ง
หัวสองหัวสามอุ้ยสุดจัดรุนแรงสี่เก้าอ่ะ
เฮ้ยเรามาแอบไว้ไม่แอบไว้แอบไว้แอบไว้
แต่ประเดี๋ยวกูห้าแต่ แต่ประเดี๋ยวกูห้าสี่
<laughs> เนี่ย
อยู่ไหนวะอ๋อตึกนู้นตึกนู้นไปปะ
มันเลย
เอาดีเอาเลย
พลัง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 กูไปละวิ่งละ
ไปไปดิเฮียหิวเว้ยขอพลังบ้างเซตหนึ่งยังดีไป
อย่าให้มันขึ้นอย่าไปยิงดิมาละ
มันรู้แล้ว
อย่าให้มันขึ้นดาดฟ้าต้องต้องล็อกต้องล็อกต้องล็อก
มีแต่พวกมีตานั่นแหละที่ไม่รู้อ่ะ ฮะ
เอ้ยเอ้ยมันเอากูก่อนเลยพี่
อะไรอะตั้งเราดิ
ไฟฟ้า
โอ้ยโอ้ยกูแตะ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 ได้แตะได้
ตั้งเราไว้ตั้งเราไว้
วิ่งมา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 
แตะได้พี่
เดี๋ยวไปยิงให้
แตะได้กูแตะได้เออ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 
โอ้มันขึ้นได้เรียบร้อย
วิ่งมา
ปึ๊บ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 
ไม่เป็นไรไหวอยู่ละมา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 
เอ้ย กูไปกูไปทางหนึ่งแล้วกัน
เร่งมา
เฮีย
สู้ๆนะมึงอ่ะ
ไปรับเพื่อนกันดิตายหาย
มาแล้ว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 
รอดมึงก็รอด
ไป สี่ต่อสองไอ้เหี้ยรุ่นใหญ่จัด
เออเมื่อกี้มันสิบต่อสี่อะพี่เอารังแกมันหน่อยดิโอ้
<laughs> จริงผมไม่ได้เอาช็อตสิบต่อสี่ลงนะผมกดลืมอัดเวลาตายแล้วชอบลืม
เนี่ย
ให้มันลงมาตัวหนึ่งว่ะ
เธอโผล่มาจากไหน
เดี๋ยวไปนะมันดักหัวนะมันเจ็บนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เดี๋ยวล็อกให้
รอรอดักอีกตัวไหมมาเพียบเลยพี่มาเพียบเลยไปด้วยอยู่นี่ก็ได้นะ
ยิง ล็อกได้ปะหน้า
ไม่มันมาสี่ตัวแล้วนะ
มันคุณภาพ
ใช่เหรอ
อ่าเอาไหม
เนี่ยที่ล็อกข้างหน้าได้นะ
หนึ่ง
เจ็บอ่า
อ่ะ
ล็อกหลังให้
ระวังนะถอยมาถอยมาถอยมามิกตายห่า
ผมขึ้นผมขึ้นแล้ว
พี่มันเบิ้ลมันเบิ้ลมันเบิ้ล
เอ้ยมาดิมาดิ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้
โอ้ตกอีก
เนี่ย
โอ้กูตายไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยโอ้
ปล่อยเลยพี่ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยไม่ขึ้น
ขึ้นยากว่ะ
โอ้มาเพียบเลยสัตว์ ถ่ายได้ป่ะอู้มาเพียบเลยเฮีย
ต้องมีคน ล็อกตัวหลังเด้อ
เฮียโก
เราก็กลัว
้
ผมว่าดักไหมเราดักไหม
ดักเดี๋ยวตายหานะ มาเพียบเลยเฮีย
เฮ้ย
เอา
เฮ้ยกูตายแน่ตายแน่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อีกรอบไหม
เฮ้ย
เหี้ยเหี้ย
ตัวหลังอะต้องเบิ้ลตัวหลังต้องเบิ้ลตัวหลังเบิ้ลตัวหลังได้เบิ้ลตัวหลังได้
ไม่เราเราจะขึ้นทำไมอ่ะขอร้องเลย
เอา
จะขึ้นทำไมวะ
หลอกล่อไง
อาจจะแน่ไม่ได้แดกหรอก
เอาไปได้ไกลละ
กดข้างในหน่อยพี่
เฮ้ย
เฮ้ยเขึ้นละ
โอ้เดี๋ยว ขึ้นจริงเหรอวะ
ขึ้นไม่ได้พี่มันกดสองทาง
ก็นี่ไงตั้งโลเนี่ยแล้วก็ยิงอ่ะเบิ้ลอ่ะ
ไอ้เอ็งเอ็งมากดตัวนี้ไอ้ทันปะนี่เห็นปะ
เฮ้ย
พี่กดอยู่พี่กดอยู่กดอยู่กดอยู่
ยิงตีนมันเนี่ย
แล้วตัวหลังอ่ะ
นี่ตรงพี่เลยกดได้นะกดกดไปเรื่อยนะเอาให้มันเจ็บอ่ะ
กดได้ พี่พี่
อ่ะ
เออ
ขึ้นมา
ขึ้นมา กูตายอย่างเงี้ย
นี่มัน
ผมแทงอยู่ผมแทงอยู่ผมแทงอยู่
เจ็บละ
ตกแล้วตกแล้ว
ไปไปดิ
มันยัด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 ้
มันยัดโอ ยัดเฉย
เออผมได้ผมได้ผมได้
ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
สาม
มันไปไหนวะ
ไม่
ยัดหรือเปล่า
ไม่
ยัดหมดเลย
อ่ะไล่ไปน้อง
ใช่ไหน
ยัดปะ ไม่ยัด
ไปไหนแล้ว
แน่อยู่พี่เนปะ ไม่อยู่
ตู้ไม่อยู่
น่าจะยัดตู้แล้วมั้ง รวดเร็วทันใจ
หายไปเลย
ไม่น่ามีแล้วนะครับน่าจะหมดแล้วประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์ แนว The Crown นะครับใครที่อยากลองเล่นนะครับเราลองเล่นกันได้ ก็สำหรับวันนี้นะครับ
เดอะฮันเตอร์
ประมาณนี้แล้วกัน ฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับไว้เจอกันคลิปแรกต่อไปไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย